สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาในหัวข้อการตัดเลเยอร์คัทสไตล์เกาหลีในอีกรูปแบบนึงค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูสภาพผมโดยรวมของนางแบบในครั้งนี้กันก่อนนะคะ ภาพรวมก็คือเป็นผมแบบ lob หรือว่า long bob นั่นเองค่ะ ส่วนด้านในมีการทำสี inner color ค่ะ และทรงที่เป็นต้นแบบในครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วทรงนี้เป็นทรงที่เน้นในส่วนบริเวณ face line หรือว่าบริเวณส่วนรอบกรอบหน้านะคะ แต่ว่าทางช่างได้มีการออกแบบแล้วก็ add ชั้น layer ด้านหลังเพิ่มให้นะคะ เพื่อทำให้ผมของนางแบบนั้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อรู้ภาพรวมกันคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ และในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้มีการปรับความยาวในภาพรวมมากนักนะคะ ทางช่างแค่ทำการเล็มปลายผมนะคะ เพื่อให้ทั้งศีรษะมีความยาวที่เท่ากันมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ค่อยๆตัดปรับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ภาพรวมที่เป็นที่น่าพอใจแล้ว หลังจากนั้นต่อไปเราจะไปเริ่มตัดที่ส่วนของ face line กันค่ะ ตามที่แจ้งไปในต้นคลิปนะคะว่าผมทรงนี้พอยคือผมบริเวณส่วน face line หรือว่าบริเวณรอบกรอบหน้าค่ะ ส่วนวิธีการแบ่งผมนะคะ ก็สามารถอิงได้ตามในคลิปเลยนะคะ จะแบ่งส่วนอยู่ที่บริเวณปลายหางตาค่ะ ส่วนความยาวที่จะตัดนั้นนะคะ ก็คือจะอยู่ในบริเวณริมฝีปากหรือว่าลิปไลน์นั่นเองค่ะ และเมื่อจัดทรงแล้วนะคะ ตามเล็บก็จะทำให้ความยาวนั้นขึ้นไปอยู่ที่บริเวณจมูกค่ะ สังเกตว่าทางช่างยังจะตัดความยาวเหลือทิ้งไว้อยู่ที่ระดับคางนะคะ สาเหตุเพราะว่าเราจะทำการตัดสไลด์แบบเฉียงนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาโดยเริ่มจากบริเวณลิปไลน์ลงมาค่ะ และสาเหตุในการตัดแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าทรงนี้นั้นเป็นทรงแบบที่แสกกลางนะคะ การตัดแบบแนวเฉียงนั้นจะทำให้ทรงผมนั้นรับเข้ากับใบหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็มาตัดส่วนอื่นในส่วนของผมบริเวณส่วนด้านหน้ากันนะคะ เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อกันอย่างสวยงามค่ะ โดยผมบริเวณส่วนด้านหน้านะคะ วิธีการแบ่งก็ง่ายๆเลยค่ะ วิธีแบ่งก็คือให้ดูจากบริเวณใบหูนะคะ แบ่งจากใบหู ด้านหน้าของใบหูทั้งหมดนั้นคือส่วนที่กลายเป็นผมบริเวณด้านหน้าค่ะ ทำการสไลด์เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อกันจากผมในส่วนแรกที่เราได้ตัดปรับไว้นะคะ การตัดแบบเปียกนั้นนะคะ เป็นการตัดแบบแค่เป็น guideline เท่านั้นนะคะ ปกติแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการเป่าแห้งแล้วก็มาตัดเก็บรายละเอียดแบบจริงจังกันอีกทีนึงค่ะ เมื่อได้ผมบริเวณ face line คร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มจับชั้นนะคะ เพื่อตัด layer ด้านหลังกันค่ะ โดยความยาวของชั้น layer ในส่วนบริเวณด้านหลังนั้นนะคะ ตั้งใจที่จะให้เกิดความเชื่อมต่อกับผมบริเวณ face line ด้านหน้านะคะ ดังนั้นวิธีการจับก็คือนำผมบริเวณด้านหลังจับขึ้นมาและรวมกับช่อด้านหน้านะคะ วัดดูความยาวและตัดปรับให้เท่ากันค่ะ เท่านี้ก็จะได้ความยาวของชั้น layer ที่มีความเชื่อมต่อกันแล้วค่ะ เมื่อได้ความยาวของชั้น layer เป็น guideline แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มตัดปรับความยาวของชั้น layer ให้ทั่วทั้งศีรษะเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเริ่มเห็นเค้าโครงคร่าวๆของทรงขึ้นมาแล้วนะคะ และจากนี้นะคะเราจะมาเป่าแห้งกันนะคะ แล้วก็ตัดเก็บรายละเอียดกันต่อไปค่ะ ในการเป่าแห้งในครั้งนี้นะคะ จะต้องใช้หวีแบบกลมช่วยด้วยนะคะ เป็นการสร้างวอลลุ่มนะคะ แล้วก็จะทำให้เราตัดปรับแบบเห็นภาพของทรงได้ง่ายขึ้นค่ะ ทางช่างนะคะ ต้องการตัดปรับนะคะ ให้เส้นผมเกิดการเรียงสวยและดูพลิ้วไหวนะคะ แม้จะไม่จัดเซตทรงก็ตาม ดังนั้นการไดร์ให้ดีเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆค่ะ เพื่อให้รู้ทิศทางของเส้นผมนะคะ เราจะได้ตัดปรับได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ผมในบริเวณสูงสุดนะคะ ในส่วนกลางของศีรษะนั้นเป็นส่วนที่ต้องการที่จะทำให้เกิดวอลลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการไดร์อย่างดีตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เพื่อให้เกิดวอลลุ่มค่ะ อีกทั้งตามในคลิปนะคะ เป็นวิธีการที่จะทำให้เส้นผมนั้นเกิดทิศทางที่สวยงามนะคะ เมื่อเราทำการไดร์ตามในคลิปสังเกตว่าจะเห็นว่าเส้นผมนั้นเรียงตัวกันอย่างสวยงามนะคะ ก่อนที่เราจะไปตัดปรับให้เข้าที่ยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากไดร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มตัดเก็บรายละเอียดกันเลยค่ะ Point นะคะก็คือผมในส่วนของชั้นเลเยอร์นั้นปลายจะต้องดูพลิ้วไหวเรียงตัวกันสวยนะคะ วิธีก็คือนะคะ คอยตัดปรับแล้วก็ลองนำมือนะคะ สางจัดทรงดูนะคะ ว่าเส้นผมนั้นมีความเรียงตัวสวยหรือว่าพลิ้วไหวพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอยังดูมีความหนักอยู่นะคะ ก็ทำการสไลด์หรือว่าซอยปลายออกนะคะ เพื่อให้ดูมีความพลิ้วไหวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในการตัดเลเยอร์คัทของสไตล์เกาหลีนั้นนะคะ ในส่วนปลายผมจะยังต้องหลงเหลือความหนาทิ้งไว้ค่ะ แต่จะต้องไม่ดูหนักหรือว่าทื่อจนเกินไป ดังนั้นจะต้องตัดปรับในส่วนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันนะคะกับในส่วนของปลายผมของชั้นเลเยอร์ค่ะ ปลายผมของส่วนของชั้นเลเยอร์นั้นนะคะ เราต้องการที่จะทำให้เส้นผมนั้นเกิดการเรียงตัวสวยแล้วก็ดูพลิ้วไหวค่ะ ดังนั้นจึงต้องทำการตัดแล้วก็สไลด์ปลายค่ะ ให้เกิดความบางขึ้นค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญนะคะ จะคล้ายๆกับการตัดของทรงเวนดี้เลยค่ะ คือการตัดให้เกิดการแนบกระชับขึ้นตามธรรมชาติค่ะ การทำแบบนี้จะเป็นการเน้นให้ความพองของชั้นเลเยอร์นั้นดูพองมากยิ่งขึ้นค่ะ สังเกตได้จากด้านขวาคือด้านที่ตัดปรับแล้วนะคะ ส่วนด้านซ้ายยังไม่มีการตัดปรับให้เกิดการกระชับนะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งสองข้างนั้นมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของชั้นเลเยอร์นะคะ ที่เราได้ทำการตัดปรับสไลด์ในส่วนปลายผมไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นผมเรียงตัวสวยกันมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันอีกข้างกันนะคะ กลับกันว่าอีกข้างนั้นเป็นด้านที่เรายังไม่ทำการตัดปรับนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นผมแม้จะเรียงกันนะคะ แต่ก็มีความหนักทื่อดูไม่พลิ้วสวยเลยค่ะ เรามาตัดปรับรายละเอียดกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ดังนั้นค่อยๆทำนะคะ ในขณะที่กำลังดูช่างตัดปรับไปเรื่อยๆนะคะ เรามาทวน point ของทรงนี้กันค่ะ point หลักของทรงนี้นะคะ ก็คือผมในส่วนบริเวณ face line หรือว่าบริเวณรอบกรอบหน้านั่นเองค่ะ เราต้องมีความพลิ้วไหวแล้วก็รับเข้ากับใบหน้าไปพร้อมๆกันค่ะ และผมในส่วนบริเวณ face line นี้นะคะ จะต้องมีการเชื่อมต่อกันกับชั้นเลเยอร์ในส่วนของผมบริเวณด้านหลังค่ะ ดังนั้นจะต้องทำการตัดปรับให้เกิดความพลิ้วไหวแล้วก็เชื่อมต่อกันค่ะ กลับกันนะคะว่าในส่วนของปลายผมในภาพรวมนั้นจะเป็นการตัดแบบปลายตรง แต่ว่าเพื่อการที่ไม่ให้ภาพรวมนั้นดูหนักหรือว่าดูทื่อจนเกินไป จะต้องทำการตัดปรับความหนาในส่วนนี้ด้วยค่ะ พอยต์หลักๆของทรงนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราตัดปรับเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มจัดแต่งทรงกันได้เลยค่ะ ตามในคลิปนะคะ product ที่ทางช่างกำลังใช้อยู่นั้นจะเป็นตัวช่วยยกโคนหรือว่าช่วยเพิ่ม volume ให้กับเส้นผมนั่นเองค่ะ product ตัวนี้นะคะ เป็น product ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ใช้งานง่ายๆเพียงแค่ทาลงบนผม แล้วก็ใช้ไดร์ในการไดร์เพียงเท่านี้ก็จะมีโคนที่ยกขึ้นแล้วก็ดูมี volume ขึ้นได้แล้วค่ะ สำหรับวันง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ ทางช่างจะทำการจัดเซตทรงให้นางแบบให้มีความพิเศษขึ้นอีกนิด โดยการใช้ไอรอนในการเซตทรงค่ะ ลุคในวันนี้นะคะ จะให้ออกมาดูมีความน่ารัก แต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ ในส่วนของปลายผมนะคะ ในภาพรวมจะทำการม้วนแบบ one curl แบบปลายงุ้มออกค่ะ ในส่วนของชั้น layer นั้นนะคะ ก็จะทำการม้วนแบบ one curl เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นการม้วนแบบปลายงุ้มเข้านะคะ การม้วน one curl แบบปลายงุ้มเข้าในส่วนชั้น layer นั้นนะคะ จะเป็นการช่วยให้ดูมีความพองแล้วก็กลมมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำการม้วนทับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่คราวนี้จะทำการจับแกนลอนนะคะ เป็นในลักษณะแบบเอียงค่ะ ส่วนผมบริเวณรอบกรอบหน้านะคะ ก็คือจะอิงตามต้นแบบเลยค่ะ เป็นการจัดทรงแบบที่เปิดหน้าออกนะคะ เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็มาฉีดสเปรย์เพื่อเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมกันค่ะ ฉีดสเปรย์ให้ทั่วเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการตัดเลเยอร์คัทสไตล์เกาหลีในครั้งนี้ เส้นผมดูมีความพลิ้วไหว แล้วก็ศีรษะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น น่ารักมากๆเลยค่ะ อีกทั้งทรงนี้ยังง่ายต่อการดูแลและจัดการเองค่ะ ถึงแม้ไม่เซ็ตทรงก็เห็นเส้นผมที่เรียงตัวพลิ้วไหวอย่างสวยงามค่ะ ในครั้งหน้าจะมีอะไรน่าสนใจมาให้รับชมอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ